กัว ขัว ขัว คัว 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 งัว จัว ฉัว ชัว ซัว ชัว ยัว ดัว ตัว ถัว ทัว ทัว นัว ดัว ตัว ถัว ทัว ทัว นัว บัว ปัว ผัว ฝัว พัว ฟัว พัว มัว ยัว รัว ลัว วัว สัว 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 หัว ลัว อัว หัว